เสียงปรบมือเนี่ยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
ตบหลายปานนี้กันเปลี่ยนเป็นไปแล้วลอยได้หลายอยู่เด้นี่เนาะ
อ่ะบ่เปลี่ยนอีกอย่างไรดอกขณะที่น้องอุ๋งอิงกำลังเตรียมเพลงอยู่ กับสบู่สมุนไพรอิงออนกับสวยจริงต้องอิงออน วันนี้นะครับ
ครับผม
บุญหนางาน เหมือนไป เหมือนเหรอที่เนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวดูรายละเอียดก่อน
แต่ว่าบัตร
สบู่หมดแล้ว ด้านนอกนะครับเพราะนั้นพี่น้องเฮ้าวันนี้บัตรเท่าไหร่แม่
ครับผม
บัตร 200
บัตร 200แสดงว่าได้สบู่ไปเลยซ้ำแจก
โอ้ยมันก็ซ้ำแจกฟรีตันนะ
แม่
สบู่
200ยังก็ได้สามอยู่ของสี่
นะ
โอ้
เจอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออน
แมน ถูกต้องครับ
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรแท้สบู่สมุนไพรอิงออน ตอนนี้อ่ะแจกฟร
แม่ เราจะแจกฟรีนะครับ
ี เอาไปคนละฟังไปคนละฟังเฮ้า
เราจะแจกฟรีเด้อ อันนี้เป็นสูตรทดลองใช้กลิ่นหอม
แจกแจกแจกให้เขาแจก แจกแล้วย่าไปใส่แจงจืดเด้อ
ว่าแม่นขนม
เออ คนละคนออกไปใส่แจงจืดเนี่ยมันหลงกันแล้วนะ เอา แบ่งกันไปใส่ผู้ใดบ่ได้ก็จะเครียดเด้อ เออมันของ แจกมันน้อย ของฟรีมันมีน้อย
ไม่ได้ซุปมันจะใส่
เออ
อันใส่
ก็ใส่
มันมีแค่ก้อน
ดีแล้ว
หมดแล้ว
เดียว
พี่น้องใส่ดีแล้วรู้สึกว่า
อ่ะ ด้านหลังนะครับด้านหลังกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
เออ
ไปหาซื้อเอา
มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมวันนี้มาด้วยกันนะครับกับขวัญใจเกษตรกรพี่น้องเฮา
นี่เลยขวัญใจชาวไร่ชาวนา
ผู้ปลูกเขาครับเดินรากดีครับใบเขียวทนต้นแข็งแรง
แม่น ครับผม
ยางพาราอย่างสียางพาราเดินรากดีครับนำยางหลาย
โอ้เกษตรกร ครับผม
นี่เลยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
แม่น
วิวเอฟซีรีส์ที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
นี่นะ
อันนี้
มากลาย
มากหลาย
แต่กี้เบิ่งหนังเกาหลีสอนดาราเขาเจ้างามแต่ว่าบ่รู้ภาษาแต่ว่าซุมื้อนี้พัฒนาการขึ้นมาอยากฟังภาษาใด
ครับ นี่อุ้งอิงเรากำลังมักอยู่นี่เราเบิ่งอยู่นี่เลี้ยงหยังก็ลูก
ครับผม แม่น
ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอค่ะ
มันเป็นภาษาอย่างลูก
ปกติเป็นภาษาเกาหลี
จ้ะแต่เดี๋ยวนี้
ภาษาอีสาน
ภาษา
นานเห็นบอกว้ายคนเกาหลีบอกอีสานสิเป็นไดเอาพระเอกรอๆนางเอกครับ
เลือกได้เลย ครับผม
เขาภาคเขาภาคเขาภาคเป็นภาษา
สิเป็นบอก นั่นล่ะเป็นเสียงอีสานและก็ภาษากลางด้วยกับวิวนะครับและนอกจากนั้นไฟไลน์ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลน์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
แปร แม่น แม่น แม่น
ด้านนี้แจกฟรีกับเครื่องดื่มสมโมที
ไปเลย
ไปเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัดจ้ะอ่ะอุ้งอิงต่อเฮ้า
แจกฟรี
อาจารย์ได้บ่จ้าสาวคาเลาะ
เพลง เอาผู้สาวฮะ
เอาไปแต่บ่อยู่งานอยู่สั้นแต่บัดนี้
เอา
ไม่
เลาะไปใส่อีกบัด
เลาะไปใส่ฮะ
สาวขาแล้ว
ผู้สาวจะได้จะสิมาขาหลอก
โอ้ย มันก็จื้อว่าได้แล้วเนาะ
เดี๋ยว ให้แม่ก่อนมา ก็เป็นแล้วมานั่งตากแดดคือเดี๋ยวเรา
เอาเพลงใหม่ลูกเพลงใหม่มา
ได้จับมืออีหลาไม่ซะเด้
มันเปิดโน้ตบ่ท่าน
เรานั่งใส่ซะเนี่ย
แม่ปอ ว่ายังไงลูกๆแม่ปอ
เดี๋ยวเราสิมาส่งซิกดอกขันเราแล้วแล้ว
เออ
แต่เกาว่า
พร้อมแล้วให้เตรียมตัวเลยนะครับ ศิลปิน
แม่มักเพลงนั้นแม่ละ
เพลงไหนละ
เขาขึ้นมาป้าขึ้นเล่านั่นแม่
โอ้เลือกเพลงมากเด้อ
พักกระเดาเริ่มสิโปง
เจ้าเลือกให้มันเป็นเพลงทันสมัยสมัยแน่ได้บ่
โอ้ยนี่แหละมันทันสมัยที่สุดแล้ว
ป้าสุดแม่ เป็นตาออนซ่อน
อยู่ ล้างเพลงม่วนกันฮะ
ไอ้มีจุดประสงค์ไว้ว่าสิมาแต่งออกไปขัดของอยู่บอนใดเฮ้ย
บุ้ยสีสมแม่เอาไหมไหมไหม
โรงตัดสุดที่ไม่ว่าสิใส่ต้มอัง
อืม
งานกินดองกระไรพัง
เอาบังเงาะมือได้ก็มายืนหนาลาจะให้ลูกกูลองจักมือเนี่ยเอาเงาะสั่งเพลงลูกมา
เออ รอดแล้วบอกกำลังเตรียม
อ่ะ ยืนหนึ่ง เอายืนหนึ่งให้มันจากบัตรเนี่ยมันจะไปยืนกับไผ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงลองให้มวนคือต้นตำรับเพิ่นเด้อเพิ่น10 ล้านวิวแล้วเด้
บ่
ยินนึงมันเขาอ่ะ
<laughs> อย่า
ลอง
เอออย่าคูอย่าคูอย่าคู
เออ นั่นละ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิลองเด้อ
ไปหยัง
เอามือเบอร์ไปเก็บไปก่อน
เก็บแม่มึงติกูทำหน้าที่กูอยู่
ทำไมพูดจางั้นล่ะลูกเอาไปเก็บได้ยังไง
ไม่ได้เอาไปเก็บก็เราคุณจนเรากวนอ่ะ
โอ้ยเราไม่ควร
เอา
เดี๋ยวรอดู
กวนแม่มึงตี
อ่า
มึงมีหน้าที่ร้องมึงก็ร้องไปตี กูมีหน้าที่เล่นตลกบักภาคมึงนี่มึงกวนกูแล้วนี่
<laughs>
ปาด โอ้ย อยากเปลี่ยนองค์อิงได้วะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
เส้นซื่อๆก็ได้เงิน
โอ้ยอย่าว่าอยากเป็นองค์หญิง
รอแป๊บ ยายเบอร์ยายเบอร์พี่น้องเจ้ามาเอิญพูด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 
โอ้อีแม่มาแล้วแม่
เออ
แม่นึกได้นี่แม่นึก
ฮะ อุ้ยเราซื้อนึกติเบอร์
นึกบ่ออก
โอ้ย
แบบไหนวะ
โอ้นี่เนาะ
เอามาเต๋าเรียนให้บังเงาะลองเบิ้ง
นะ เอาละองค์หญิงนะลูกแม่เอาใจช่วยนะลูกนะ
ครับผม
ว่าน้ำจังหวัดเนี่ย บักออดมัน บักออดได้ว่าแล้ว
ขอบคุณครับ
บักออดได้ว่าแล้ว ข่อยบ่ทันได้ว่าน้ำหมู่อยู่
โอ้ เลยอยากว่า
อยากว่า
ว่ากับพ่อเพิ่นเนาะ
อาจารย์
สิว่า